หนุ่มได้น้อง ส่งเสียงซอ มาคลอครึง ใคร คนหนึ่ง ก็หลง คนสี ซอ อีออน เสียงซอแล้วเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดก็สีส่งตา อยากแค่และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาตาอยากเห็นน้องตากลมแววแค่เสียงไอซีซอฝากลม แววแค่เสียงไอซีซอฝากลมอยากพออยากพบก็คือสิเป็นบุญตาคนคอยท่ามาลงบนเวทีคนคอยท่ามาลงบนเวทีก็เดินไงมือนี้ก็ต่อไอก็มาเหมือนกับว่าโดนนัดจากนั้นแหละมาเป็นผู้ลง สาวหลายบ้านก็คือกันนอพีสาวหลายบ้านก็คือกันนอพีต้องคนสองผีก็โตไอบ่ดังถึงเขาตั้งใจเปลี่ยนให้ได้ยานว่าเป็นอันกินเปลี่ยนซอ ใจละอ่อนอี อ่อนละอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอี จากใจเลยหาแท้พี่ จากใจเลยหาแท้พี่จังแม่นไอสีว่าดี ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนนี้มาเป็นเคยพอ เอาคนใหม่มาเป็นเคยพอมาไว้อ่อนอ่อนละสีซอ เสียงซ้อนยามนอนยามนั่งเสียงซ้อนยามนอนยามนั่งว่าถึงบาปหักปนาไอ้พ่อสีพ่อแม่พี่สีส่งตามลมพ่อแม่พี่สีส่งตามลมส่งหัวใจคนรอเสียงซอเสียงซึง ส่งซอ น่าเสียงซึ้งเออ เออ ขอบคุณค่ะ
จากน้องโซเฟีย
จ้า
สาวน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อืม
อ่า
น้อยๆนี่ห้องบ่ลูก
อันนี้หน่อยนี่เดี๋ยวขอ
ห้องบ่
จักหน่อยก่อนเดี๋ยวรอรอจักหน่อยหนึ่งตอนนี้กำลังป้อมอยู่
อ้าวช่วงนี้นะครับ
ครับผม
อุ๋งอิงออกแล้วพี่น้องนะครับมาพบปะพี่น้องในช่วงแรกๆนะครับเนาะนะครับแล้วก็พี่น้องเปิดไฟขอเปิดไฟจะหน่อยนะครับทีมงานครับเปิดไฟเอ
เออ พี่บอลน้อย ครับผม อ่าเปิดไฟแล้วเปิดทำไม
อ เปิดไฟแล้วเปิดทำไมนะครับ
อ่า
ตรงนั้นจะมีซุ้ม โอทีเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับเนาะ
สมโอที
ก็ ลุกขึ้นไปเลยครับพี่น้องครับตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไป
อายุสิบแปดปีขึ้นไป
ไปรับโสมโอทีได้ที่นั่นเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้องนะนะครับ
เรา
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
แจกฟรีครับผมคนละหนึ่งขวด
ครับผม ครับ
เข้าแถวนะครับต่อแถวกันครับผมแจกฟรีครับ
สิบเจ็ดปีกินได้บ่พอ
มากับที่สิบเจ็ดปีอดถ่าจะบกี่เดือนก็ได้กินแล้ว
เดี๋ยวเดือนกรกฎานี้ก็ได้กินแล้วล่ะค่ะ
นะ
สมโอทีชีวิตโอเลยนะคะ เครื่องดื่ม นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มที่มีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
เออใช่ใช่ใช่
B วิตามิน B นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
บี สอง บี สิบเอ็ด บี สิบสอง นะคะ
จ้า
วิตามิน B รวม
อืมบอกเก่งปานนี่ตัวเนี่ยเนาะ
วิ
น้องยิงนี่
อะไรจะสวยก็สวยได้สวยเขาเรียกว่าสวยแบบมีคุณค่า
อัน พอยุทธเพิ่นถอดจิตมากค่ะ
อ๋อเหรอ
สุดยอดสุดยอด
โดนเสย
แล้วแล้วมีอะไรบ้างที่จะนำเสนอพี่น้องชาวยางตลาดนี่มีไหม
อ่า
กูต้าจ้ะ
กูต้า
โอ้โห
เพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์นางน้ำคลินิกได้นี่เป็น
แม่นว่า
เอาดิ
ธรรมดาได้นี่ตัวน้อยๆ
โอ้เอามาให้พ่อหมอดเด้อ
จักบาทนี่ล่ะ ซองถุงละอันนั้นห้าร้อยเก้าสิบจ้ะ
ดี
อุ้ยไม่ไม่แพงไม่แพง
มีความรู้สึกไงบ้างครับผม
แต่ถ้าสั่งในตะกร้าหรือกดใน
มีความรู้สึกยังไงนะครับ
TikTok อะนะ
ซื่อซื่อ
ส่วนลดมันจะอยู่ประมาณสามร้อยเก้า
เบื้องหน้ารถดิ
มาว่านนี่มาว่านนี่พ่อกดในตะกร้าพ่อ
สิบแม่
นี่ดิ
ตอนออกมาโกดจังได
เจ้าของคลิป
โอ้ย
มันก็บ่ออก
พ่อมันคนละตะกร้า โอ้ยตามอ่ะโมมีแล้วกูตาตามอ่ะ
ว่า เออ
กูตาตามมา
ไปได้ค่ะ
อะไรครับอาจารย์
นั่นนั่น เขาได้คลิปมันนี่
พี่น้องที่อยู่บ้านรอบนอกครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ได้เลย
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์พังหมดอายก็ได้หักที่น้องโตนสันเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อบาดนี้ เบิดหน่วยไล่เด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป บ่สนคำไผดึงจองแป๊บเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขอ่านบ่ออกบ่ขาดไอ้มีคนไปแต่บ่เหมือนกันคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี้ ไงทองปังงานบ้านพวกกองนานหมอลำใจถืออายเอาตีนยับคนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดฉันหักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโสดจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่ผู้ดี อายละปีผากำยังนี้โอ้ยน้องจ้า
กินข้าวกันหรือยัง ร้อนกันหรือเปล่า
ไงทองปังงานบ้านพวกกองนานหมอลำใจถือไอเอาตีนยำคนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดฉันหักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโสดจากเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนดี ไอ้ละปีผากำยังนี้โอ้ยยิ้มน้องเธอ ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ยคือเสียใจ แค่น้อง
ผู้บ่าวคนแรก ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวดในเวลาจังหวะ
อีกเพลงหนึ่งได้